อานิสงส์เมตตา ว่าด้วยอานิสงส์เมตตา สิบเอ็ดประการ หนึ่ง สุขังสุปฏิ หลับอยู่ก็เป็นสุขสบาย สอง สุขังปฏิพุชติ ตื่นขึ้นก็เป็นสุขสบาย สาม นปาปะกังสุปินังปัสสติ ไม่ฝันร้าย สี่ มนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของมนุษย์ทั้งหลาย ห้า อมนุสสานังปิโยโหติ เป็นที่รักของอมนุษย์ทั้งหลาย หก เทวตารักขันติ เทวดาย่อมคุ้มครองรักษา เจ็ด นาสะคิวาวิสังวาสัทถังวากะมติ ไฟก็ดี ยาพิษก็ดี สัตราก็ดี ทำอันตรายไม่ได้ แปด ตุวตังจิตตังสมาธิยติ จิตย่อมเป็นสมาธิได้รวดเร็ว เก้า มุขวันโนวิปปสีทติ ผิวหน้าย่อมผ่องใส สิบ อาสัมมุนโหการังกะโรติ เป็นผู้ไม่หลงลืมสติเวลาตาย สิบเอ็ด อุตริงอปติวิชันโต พรหมโลกูปโคโหติ เมื่อยังไม่บรรลุคุณธรรมวิเศษอันยิ่งยิ่งขึ้นไป ย่อมเป็นผู้เข้าถึงพรหมโลก อะไรเอ่ย ปุจฉา สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป วิสัชนา สี่คนหามคือ ธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟ สามคนแห่คือ ไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา หนึ่งคนนั่งแคร่ คือจิต สองคนพาไป คือบาปและบุญ เต่าตกสวรรค์ พระเถระรูปหนึ่งถึงวิมุตติ กิเลสหลุดล่วงพ้นไม่หม่นหมอง รัศมีมากมายน่าหมายมอง ท่านนำร่องรุดหน้าทั้งฟ้าดิน ไปสวรรค์ชั้นฟ้านำมากล่าว ถึงเรื่องราวศิวิไลในโกสินทร์ วิมานทองรองเรืองในเมืองอินทร์ เต่าได้ยินอยากแล่นไปแดนบน ของับสายจีวรเพื่อจรขึ้น หวังครึกครื้นพื้นเพที่เวหน พระเถระสั่งเต่าเจ้าต้องทน อย่ามืดมนโมหาโกธาไกร จงระงับยับยั้งระวังปาก อย่าพูดมากโมเมทำเสไส ใครว่ากล่าวเจ้าต้องอดสะกดใจ หุบปากไว้ให้ตนไม่หล่นตาย เต่าก็รับงับผ้าพระพราเหาะ ตะรุยเราะอัปสรเมื่อตอนสาย เทพธิดาพากันทำสั่นกาย ว่าตัวร้ายเลือดเกาะหัวเราะกัน เต่าได้ฟังดังนั้นก็พันเดือด มาว่าเราเป็นเลือดเหมือนเชือดสัน เหมือนเจ็บกายหลายเท่าถูกเกาทัน อ้าปากพันพลางด่าให้หากิน พออ้าปากจากผ้าทาราร่อง หงายกระดองโดนโหดที่โขดหิน รอยยังมีเรื่อยมาเป็นอาจิน ไม่ลดลิ้นลงบ้างจึงปางตาย จึงขอร้องเราท่านทานมนุษย์ จงหยุด วาจาอย่าเหลือหลาย ไม่ควรพูดก็อย่าพูดหยุดพิปราย อย่าหลังลายคล้ายเต่าดังกล่าวเอ่ย